ความเสียใจกับเจ้าแก้วเขาเข้าใจผิดกันเลย
พี่เข้าใจแล้วซ่อนกลิ่น พี่คิดตั้งนาน ว่าซ่อนกลิ่นมีใจให้กับพี่ แต่ไม่เป็นไร พี่เคารพการตัดสินใจของซ่อนกลิ่น พี่จะเป็นคนไปเองนะซ่อนกลิ่น รักเราจบลง ที่ตรงผิดหวัง หัวใจพ่ายพัง เพราะเราสู้เขา ไม่ได้ จบแล้วเกมรัก อกหักต้องยอมทำใจ โยนเหรียญเล่นใหม่ไม่ได้ เพราะรักไม่ใช่ ตู้เกม โอเค เอ้า
แก้ว มาทำอะไรหน้าห้องซ่อนกลิ่นเนี่ยฮะ มาทำไม ต้องการอะไรหรือเปล่าทำไมมาตอนดึกๆป่านนี้ล่ะจ๊ะ
อ๋อ เปล่าจ้าพอดีว่า พี่มาเข้าห้องน้ำแล้ว ซ่อนกลิ่นทำไมมา มาอยู่ตรงนี้ล่ะ
อ๋อพอดีว่าฉันไปต้มยาให้คุณพ่อนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปต้มยา ให้คุณพ่อ
จ้า
แล้วคุณพ่อ คุณพ่อซ่อนกลิ่น
ก็คุณพ่อน่ะ อยู่ในห้องไงล่ะจ๊ะ
ฮะ
อยู่ในห้อง
อ๋อ คุณพ่อป่วยเหรอ
ใช่จ้ะคุณพ่อน่ะปวดท้องหนักมากเลย
เออ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะเข้าไปเลยนะจ๊ะพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนกลิ่นไม่เป็นไรจ้ะ
เอ้า
เดี๋ยวต้มยาใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยว
จ้า
เดี๋ยวพี่เข้าไปดูเองซ่อนกลิ่นอย่าเพิ่งเข้าไปนะรอรอรอตรงนี้ก่อนรอตรงนี้ก่อน
ทำไมเล่า แต่ว่า มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
มึงมาขึ้นหาซ่อนกลิ่นใช่ไหม
มองหาอะไรดิซ่อนกลิ่นอยู่นี่
พวกพี่มา